สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เร่เข้ามาก่อนนะ ถูกๆเลยนะ อร่อยอร่อยเลย มาดูก่อนเลยนะจ๊ะ ถูกๆเลยจ้า
ร้านเรามีแต่ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย
สามชิ้นร้อยจ้าใกล้หมดแล้วนะ
มา
มาเลยทีมาทีมาดูก่อนเลย
ฝั่งนู้นขายอะไรจ้าฝั่งนู้นขายอะไร
ผ้าไหมราคาถูกๆเลยจ้า มาเถอะจ้า มาเร็ว มาเร็ว ทองเหลืองจากอย่างดีเลย จากปากีสถานจ้า มากันเร็ว เมืองราชคฤห์ส่งมาจ้า มาเร็ว ถูกๆเลยจ้า เลือกซื้อเลือกหาก่อนได้นะจ้า
ไม่มีตังค์จ้า
ขายถูกๆเลยจ้า ไปซื้อฝั่งนู้นดูผู้หญิงฝั่งนู้นจะขายถูกๆเลยจ้า
มาเลยจ้า ก่อนนะ
ประชุมกษัตราชสภาสดับคนึง คะเนนะทุกรึงอุระอัตประวัติประวิง ประกอบประกำพาหิระกายนาจะจริง มิชัยจะแอบอิงกะละอำกระทำอุบาย และทุกพระองค์ในคณะไปชะงนชะงาย ก็เชื่อนะแยบคายกุรุวัดสการพราม
ระบัดทรับสั่งพิวะดังวจีนิยาม ละลวนก็ควรความและมิร้ายมีแรงอะไร อาชาตสัตรูจุลภูมาคตพระไทย มิควรจะมีใจกุทะกราดกระนีสีนอ
และเหตุก็เท่านั้นพิจพันจะผ่อนพนอ ระงับพิโรธรอพิเคราะห์เห็นบ่เป็นกระไร เธอเราก็เอ็นดูที่ชะครูและสาวหาไทย เพราะที่ถ้ามีใจ สุจริตวินิตวิจารณ์
พระพองพระอาจยาบ่มีนาจะเป็นจะปาน มินำนิเทศการทวิวิทลุทันททวน จะรับและเลี้ยงทันอุปการณทานควร ก็จงละเว้นมวลมาละโทษประพฤติสุทัน
ทวิตแถลงไทยกิจจะในสมัยนครา สถิตนาคาราชคฤทักดิคาธุลี นิยมอมาทานพิจารณาคดี พิชินทธารีดุลกิจพิพากษการ
กษัตริย์เกษตรฤทธิ์ชวิสิทธิ์พระราชทาน สถาปนาทานยสะเทิดทุโรปธรรม
แต่เห็นพอเป็นครูผู้ติรู้พิชาและชำ นิสินปราสาทคำพิราเพศพิเศษพิสาร
ประสิทธิดำแหน่งคุรุแห่งพระราชกุมาร นิพัทธเอาพานอนุสิทธวิทยา